สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox เครื่องตัดกระเบื้องนะครับ รหัส DC 500 ตัวนี้จะเป็นตัว RTJ ซึ่ง RTJ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง ตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวรหัส RTJ เนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ 2 ก้อนด้วยกัน ที่ชาร์จ จะเป็น fast charge นะครับ รหัส DC 18RC ถุงเก็บฝุ่นสำหรับเครื่องตัดกระเบื้องแบตเตอรี่ 18 โวลต์ตัวนี้นะครับ จะมีขนาดใบ diameter นะครับอยู่ที่ 125 มิลหรือ 5 นิ้ว ที่ถอดใบนะครับจะเป็นประแจหกเหลี่ยมอยู่ด้านท้ายเครื่อง ส่วนด้านหน้า จะมีตัว ล็อกใบนะครับอยู่ด้านหน้าเครื่อง ในการตัดนะครับของเครื่องตัวนี้ ตัวก้านจะอยู่ด้านท้ายเครื่อง ส่วนด้านหน้าจะเป็นการปรับองศา ซึ่งเครื่องตัวนี้สามารถปรับได้ 45 องศา ในกรณีที่ฝุ่นเต็ม เราสามารถถอดทิ้งได้ โดยดึงตรงนี้นะครับ